หรือว่าทางนิติเวชตำรวจเป็นคนออก
คืออย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือผมรู้แล้วเขาตัดตอนอ่ะคือโรงพยาบาลตำรวจอ่ะเขาตัดตอนแค่ว่ามีความเห็นอย่างเดียวคือน้องแตงโมจมน้ำเสียชีวิตตาย
อืม
แล้วก็ไม่เขียนอะไรเลยนั่นคือการตัดตอนของโรงพยาบาลตำรวจหรือที่ไม่ตำรวจ
อืม ครับ
ผมไม่ให้ดูได้ผมมีอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ต่อเราแต่สิ่งที่เราอยากได้คือหมอธรรมศาสตร์รังสิตอ่ะที่เป็นพยานสูตรเบื้องต้นอ่ะ
อ่า
จะบอกเลยว่าน้องแตงโมเนี่ยวันที่เกิดเหตุวันที่พบศพอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือสิ่งที่เราอยากได้คือเลือดตกตรงไหนตายมาแล้วกี่ชั่วโมง
อ๋อโอเค
เนี่ย
ก็สรุปแล้วก็คือหนังสือรับรองการตายไม่ได้ออกโดย สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ออกโดยทางตำรวจ
ถูก
แต่ส่วนอันนั้นที่ต้องการมันก็คือเรื่องของ รายงานการชันสูตรสถานที่เกิดเหตุ
เบื้องต้น
ทีนี้ไอ้รายงานการชันสูตรสถานที่เกิดเหตุเนี่ยปกติเราจะให้กับผู้ขอรับบริการซึ่งผู้ขอรับบริการคือพนักงานสอบสวน เราให้ไปที่ทางพนักงานสอบสวนแล้วมันให้คนอื่นไม่ได้ตามกฎหมายของทางนี้เลย
อืม
แต่ทีนี้ท่านก็ต้องเห็นใจแม่นิดนึงว่า วันนี้สิ่งที่เรามาร้องขอเนี่ยเราทำถูกตามพรบข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ถูกไหมครับที่ท่านอ้างเนี่ยแล้วคุณแม่มาเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะอนุโลมบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ขออะไรมากมายเราไม่ได้ขอภาพนะ
อืม
เราขอแค่ว่าเบื้องต้นแค่แผ่นเดียว แค่นั้นเองเพื่อเอาไปประกอบในการให้หมอทางผมเนี่ยดูว่าน้องแตงโมเนี่ย เสียชีวิตจริงๆเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้วเลือดตกอะไรถ้าเลือดตกแผ่นหลังเราจะได้รู้ว่าน้องแตงโมนอนหงายตาย ไม่ใช่มันจะได้เอาไปวิเคราะห์ตัวอื่นได้นะท่านผมขอแค่นี้แหละ
อันนี้ผมเข้าใจนะครับแต่หารือทาง ผู้ใหญ่มาแล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่า
ไม่เมื่อก่อนนี้เขาให้หน้ามีแต่พี่ทรงศักดิ์รักษาสกุลเนี่ยตั้งแต่มาเป็นผอ.แต่เนี่ยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาเปลี่ยนแปลงระบบอะไรก็ไม่รู้เฮงซวยหมดซึ่งขอไม่ได้เลยผมถามว่าไอ้เนี่ยมันเป็นของแม่นะครับผมเข้าใจที่ท่านอ้างว่าเป็นของตำรวจอ่ะแต่เมื่อตำรวจไม่ให้ผมอ่ะแล้วผมทำไง
อืม อ๋อตอนนี้ตำรวจก็ไม่ให้
ก็ผมทำหนังสือไปถึงตำรวจตำรวจไม่ให้
ครับ
อ้างว่าเป็นความลับในสำนวน
ก็เขาก็พูดตามนั้นแหละ
แต่ทีนี้ของท่านอ่ะมันเป็นเรื่องของคุณหมอทางนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงธรรมเนี่ยเป็นผู้ไปชันสูตรเบื้องต้น ผมว่าอันนี้มันน่าจะให้ได้มันไม่ใช่น่าจะเป็นพ
มา
รบข้อมูลข่าวสาร
ปีนี้ทางคุณอัจฉริยะเข้าใจว่าให้ได้ไงแต่ในทางปฏิบัติคือ
นะไม่เป็นไรท่านก็ให้ผมยื่นคำร้องสิครับแล้วท่านบอกท่านเขียนมาเลยว่าไม่ให้ผมจะได้ไปยื่นที่พรบข้อมูลข่าวสารสำนักนายกเพื่อให้เขา ตีความว่าให้ได้ไม่ได้ ดีไหม
คุณอัจฉริยะอาจจะเข้าใจบางอย่าง นั่นตอนแรก
ไม่ผมเข้าใจท่านที่ท่านพูดอ่ะ
เราบอกว่าขอไปรับรองการตาย
ไม่ต้องการตายผมมีแล้วเพราะว่าทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาตัดตอนผมเห็นแล้วเนี่ยผมเอามาอยู่คือเขาลงแค่ใบเดียวว่า ตายเพราะจมน้ำตาย
อืม
หมอผู้หญิงอ่ะหมอคนสวยอ่ะ แล้วก็เขาไม่ลงอะไรเลย เรื่องจริงแล้วเขาจะต้องลงด้วยว่าพบอะไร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 ใช่ไหม เบื้องต้นอ่ะแต่นี่เขาไม่ลงเลยผมก็รู้แล้วว่าเขาตัดตอนหมด คือเขาพยายามปิดเรื่องเหตุการณ์ตายของน้องแตงโมหมดแต่ว่าคนที่สำคัญที่สุดคือคุณหมอจาก อะไรไม่ครับวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตที่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อคดีนี้แค่นั้นเอง
อันนี้ผมเข้าใจทุกอย่างที่ทาง
แต่ถ้าท่านเข้าใจแล้วทำไมท่านไม่ให้อ่ะ
อันนี้หารือกับผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวผมหารือครั้งหนึ่งว่าก็ขอเน้นประเด็นอยู่อันเดียวอ่ะ
คือขอแค่เบื้องต้นอ่ะ
คือที่ขอหนังสือมาเนี่ย3อย่างเนี่ยนะครับ
ไม่ผมเอาไปเดียวผมเอาอันเดียวพอผมเอาแค่ความเห็นของหมอที่เจอครั้งแรกอะไรแค่นั้นพอแล้วก็ถ้าไม่ต้องรับรองก็ได้ผมขอเบื้องต้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปขอหมายศาลมา เอาถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่แล้ว
สิ่ง